สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน อี พี ที่ สี่ ของ Unit หนึ่ง Happy New Year ค่ะ ใน อี พี ที่ สี่ นี้นะคะ คุณครูจะสอนให้นักเรียนรู้จักกับประโยคถามตอบ เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถพูดสื่อสาร ถามและตอบ เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่ ทั้งของไทยและของชาติอื่นได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอแนะนำเพื่อนใหม่สองคนให้นักเรียนรู้จักค่ะ Hi everyone, my name is Dave. ผู้ชายคนนี้นะคะ ชื่อว่า Dave ค่ะ Hi everyone สวัสดีทุกคน My name is Dave. ฉันชื่อ Dave นะ ส่วนเด็กผู้หญิงที่อยู่ด้านขวามือ กล่าวว่า Hi everyone, my name is Lily. สวัสดีทุกคน ฉันชื่อ Lily นะ นักเรียนได้รู้จักเพื่อนใหม่ทั้งสองคนแล้วนะคะ เรามารู้จักและเรียนรู้ประโยคถามตอบที่เขาพูดคุยกันเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่กันเลยนะคะ Hi Lily. Hi Dave. How do you celebrate Thai New Year? I have a water fight. จากบทสนทนานี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตการพูดคุยของ Dave และ Lily นะคะ หลังจากที่เขาทักทายกันแล้วนะคะ Dave ได้ถาม Lily ว่า How do you celebrate Thai New Year? คุณเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยอย่างไร ให้นักเรียนสังเกตการใช้ do ในประโยคคำถามด้วยนะคะ ลิลลี่นะคะ จากความนึกคิดนั้น ลิลลี่กำลังเล่นสาดน้ำสงกรานต์อยู่นะคะ ลิลลี่เลยตอบว่า I have a water fight. ฉันเล่นสาดน้ำ นี่เป็นการถามตอบกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั่วๆไปหรือเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ เราลองมาศึกษาประโยคต่อไปกันเลยค่ะ How about you? How do you celebrate Thai New Year? I set animals free and give food to monks. คราวนี้ลิลลี่ถามกลับค่ะ How about you? สำนวนนี้หมายถึงแล้วคุณล่ะ How do you celebrate Thai New Year? คุณเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยอย่างไร จากภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่า เดฟ มีการตักบาตรและปล่อยปลาลงแม่น้ำนะคะ เดฟจึงตอบลิลลี่ไปว่า I set animals free. ฉันปล่อยปลา ฉันปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ and give food to monks. และถวายอาหารแด่พระสงฆ์ เดฟได้ทำกิจกรรมถึงสองอย่างเลยนะคะ How do you celebrate Thai New Year? ทีนี้นักเรียน ลองมาดูนะคะว่า จากภาพที่ลิลลี่นึกถึงนั้นนักเรียนสมมุติตัวเองว่าเป็นลิลลี่นักเรียนจะตอบเดฟว่าอย่างไรคะ I pay respect to older relatives. ฉันให้ความเคารพญาติผู้ใหญ่ ในที่นี้ก็คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็นวันปีใหม่จีนหรือวันตรุษจีนกันบ้างนะคะ โดยการเปลี่ยนจากคำว่าไทยเป็น Chinese โดยการถามว่า How do you celebrate Chinese New Year? คุณเฉลิมฉลองวันปีใหม่จีนอย่างไร จากภาพที่ลิลลี่นึกถึงคือการรับประทานอาหารร่วมกันบนโต๊ะอาหารมีอาหารอยู่มากมายเลยค่ะ นักเรียนจำรูปประโยคได้ไหมคะว่าการรับประทานอาหารมากมายนั้นเราพูดว่าอย่างไร ลิลลี่ตอบว่า I eat lots of food. ฉันกินอาหารมากมายเลยล่ะ เดฟยังคงถามต่อในเรื่องเดิมนะคะ How do you celebrate Chinese New Year?
คราวนี้ลิลลี่นึกถึงการจุดประทัด เราสามารถพูดได้ว่าอย่างไรคะ I set off firecrackers. ฉันจุดประทัด คราวนี้ลิลลี่เป็นคนถามกลับบ้างนะคะ How do you celebrate Chinese New Year? สิ่งที่เดฟคิดก็คือ การทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเดฟจะตอบลิลลี่ไปว่า I clean the house. ฉันทำความสะอาดบ้าน คุณครูขอสรุปโครงสร้างประโยคคำถามและคำตอบดังนี้นะคะ ประโยคคำถามเราจะใช้โครงสร้างว่า How do you celebrate Thai New Year? หากต้องการจะเปลี่ยนเป็นวันตรุษจีน ให้นักเรียนเปลี่ยนจากคำว่าไทยเป็น Chinese กล่าวได้ว่า How do you celebrate Chinese New Year? ให้นักเรียนสังเกตที่คำว่า do ที่คุณครูทำเป็นตัวสีแดงนะคะ เราจะใช้ verb to do ในการทำให้เป็นประโยคคำถามนะคะ ส่วนประโยคคำตอบ ถาม you ก็ต้องตอบ I ใช่ไหมคะ ตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่งของกิจกรรมที่นักเรียนทำในวันปีใหม่นั้นๆนะคะสำหรับประโยคคำถามและคำตอบ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเหตุการณ์ทั่วๆไป จึงใช้กริยาช่องที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูคงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราจะเจอกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ